ของการอุ้มบุญก็ยังมีต่อเนื่องกันอยู่นะคะเพราะว่าทำให้คนไทยนั้นตื่นตัวกับกระแสเรื่องของการอุ้มบุญเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็มีการแจ้งข้อมูลเบาะแสกันมามากมายนะคะล่าสุดก็มีคนไปแจ้งข้อมูลให้กับทางมูลนิธิปวีณาด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะมูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและสตรีค่ะโดยนางสาวปวีณาหงสกุลนะคะประธานมูลนิธิก็ได้รับเบาะแสเกี่ยวกับการรับจ้างอุ้มบุญจากนางตุ่มนามสมมุติก็แล้วกันนะคะอายุ 40 ปี อาจจะเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ด้วยนะคะมีการดูดไขสันหลังเด็กเพื่อไปทำสเต็มเซลล์โอ้มันเจ็บมากๆนะคะเนี่ยเพราะเชื่อว่าจะทำให้ผู้สูงวัยกลับมาเป็นหนุ่มได้อีกครั้ง นางปวีณาแสดงจุดยืนคัดค้านการอุ้มบุญในทุกกรณีเนื่องจากในทางปฏิบัตินั้นควบคุมได้ยากมีการลักลอบทำกันได้ง่ายๆ มีการพัฒนาให้อุ้มบุญเป็นธุรกิจเชิงพาณิชย์มีการซื้อการขาย แล้วก็การขายการกำเนิดเด็กด้วยนะคะผู้รับอุ้มบุญต้องการค่าจ้างขณะที่ผู้ว่าจ้างก็ต้องการเด็กจึงอยากเสนอให้แพทยสภาไม่อนุญาตให้มีการอุ้มบุญในทุกกรณีด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งทางด้านของแพทยสภานะคะก็ให้อุ้มบุญได้ในกรณีดังต่อไปนี้ค่ะถ้าหากว่าคู่สามีภรรยาที่สมรสกันตามกฎหมายมีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่สามารถมีบุตรได้เองการอุ้มบุญเป็นไปด้วยความสมัครใจและไม่มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเงินมาเกี่ยวข้องสุดท้ายเนี่ยอุ้มบุญต้องมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับคู่สามีภรรยาที่ต้องการมีบุตรด้วยนะคะอันนี้ถึงจะถูกต้องนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะทางมูลนิธิก็กังวลนะคะว่าในอนาคตอาจจะมีปัญหาการค้ามนุษย์เกิดขึ้นจากการว่าจ้างให้เกิดการอุ้มบุญอย่างเช่นการข่มขืนการทารุณกรรมเด็กการค้าประเวณีเด็กและสตรีเป็นต้นนะคะในเบื้องต้นมูลนิธิก็เลยได้ขอข้อมูลจากพลเมืองดีว่ามีการรับจ้างอุ้มบุญได้เงินครั้งละ
ค่ะ
350,000 บาทและใช้เวลาอุ้มท้อง 7 เดือนเมื่อครบกำหนดก็ผ่าตัดเอาเด็กออกเลยโดยกรณีเหล่านี้มักทำกันที่โรงพยาบาลเอกชนมีการฝากครรภ์แล้วก็ตรวจร่างกายจนถึงผ่าตัดทำคลอดให้จบเลยทีเดียว
ค่ะ ทางด้านกรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ได้เข้าไปตรวจสอบสถานพยาบาลที่ทำการอุ้มบุญให้กรณีแม่น้องแกมมี่แล้วนะคะก็พบว่าที่นี่เคยเป็นสถานพยาบาลที่ได้รับการรับรองและได้รับอนุญาตให้เปิดเป็นสถานพยาบาลจริงค่ะแต่ว่าปิดกิจการไปแล้วเมื่อเดือนธันวาคมปี 2556 นะคะตอนนี้ก็รอผลตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ก่อนที่สถานพยาบาลแห่งนั้นจะปิดตัวลงว่าสถานพยาบาลแห่งนี้มีการดำเนินการซึ่งได้ทำผิดจากมาตรฐานวิชาชีพหรือไม่นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าพบว่าผิดจริงก็จะมีบทลงโทษตามมาตรา 34 วรรควงเล็บ 2 นะคะของพระราชบัญญัติสถานพยาบาลก็คือจำคุก 1 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาทส่วนแพทย์ที่เป็นผู้รักษาก็จะส่งเรื่องไปยังแพทยสภาซึ่งบทลงโทษสูงสุดก็คือเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมนั่นเองค่ะ
ค่ะ เรื่องก็อุ้มบุญก็เป็นเรื่องที่ต้องกังวล แต่ว่าเรื่องที่เราเพิ่งนำเสนอข่าวไปเนี่ยว่ามีการดูดไขสันหลังของเด็กมาทำสเต็มเซลล์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องตามนะคะ
มันโหดร้ายนะ
มันไม่ควร
เด็ก เพิ่งเกิดใหม่ด้วยนะคะค่ะ
นะคะคือนี่คือมันเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการ anti aging เหรอ
ก็คือทำให้คนแก่ไม่แก่
มัน
แต่ว่า
มนุษยธรรมอยู่ตรงไหน
ใช่นะคะ
นะคะ อันนี้ควรที่จะต้องติดตามต่อไปนะคะ
ค่ะ